สบายดีป่าลุงสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคนสมองสุบอนเด้อป่าลุง บรรยากาศยามแรงๆป่าลุงเอ้ยฝนตกลิ้นอีกแล้ว
ไป พี่ป่าลุน
พาน้องด้ามานั่งหลินอยู่เฮือนน้องสาวป่าลุงเอ้ย
ลุน กินน้ำบ่เป็
พอน้องเดือนน่ะอาบน้ำขึ้นนอนเรียบร้อย
น กินน้ำบ่เป็น
โอ้คนนี้
อันบ่เป็น
โดย
แม่
ฮะ
ตำรวจ
แม่
โดย
แม่
แม่ยังสบายดีป่าลุงไหม
ไปพี่ป่าลุนกินแต่ บ่ไม้
อีร้อยเลย
เออหอมแม่ลูกแพงแม่ลูก
เป็น
แพงดีๆ
เดี๋ยวเปลี่ยนคนเปลี่ยนผู้หญิงดีกว่า
กำลังใจป่าลุงเลย
โอ้ยผู้หญิงไป
ต่อกับหลายๆเรื่องช่วงนี้ป่าลุงเอ้ย วิวก็ตก ตกดิ่งเลยป่าลุงเอ้ย แม่ย่าก็โทรมาตอนค่ำ ย่าก็โทรมาตอนค่ำป่าลุงเอ้ย
ยังไงตำรวจก็ยิง
ตอนนี้ก็
แจ้งเลยนะอุ้ย ตายแล้วผมเลือดบกไหนแจ้งไรเซอร์นี่
ตอนนี้เพิ่นก็ จ่ายไปแล้ว หัวละสองพันป่าลุงเอ้ย ทหารเพิ่นเอาเนาะหัวละสองพันแล้วก็ เพิ่นก็ตัดสินให้ป่าลุงเอ้ย อย่าอย่าดื้อลูก ทานให้เพิ่น หัวหนึ่งสี่พันนะเพิ่นสิปล่อยออกมื้อนี้ แต่ถ้าบ่ได้ให้เพิ่นสี่พันนะเพิ่นสิค้างอีกแปดคืนป่าลุงเอ้ย ย่าเพิ่นก็เลยโทรมา
บ่ได้
โทรมา
ตำรวจ
เฮาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดป่าลุงเอ้ย บ่จักฮอดแนวสิช่วย ว่าพืชไปยืมก็คือว่าแหละเป็นหนี้เป็นสินป่าลุงเอ้ยลูกเฮาก็ยังบ่ค่อยอยู่ดีมีแรงเที่ยวนอนแอดแอดหาหมออยู่ ก็น้องชายอยู่ทางไทยป่าลุงเอ้ยเพิ่นก็เบิกเงินล่วงหน้าแหน่ ก็ยังบ่พอ พอน้องเดือนน่ะอุกป่าลุงเอ้ยขึ้นไปนอนแต่เว็น เฮาก็จักสิเฮ็ดแนวใด ว่าพื้นซอยจักสิซอยเด้อเนาะป่าลุงจักสิขายหยังซอย คันสิขายข้าวก็เพิ่นมาก็บ่มีข้าวกินนี่ก็ต้องมาเอาอยู่พี้เมื่อกิน หือ เฮาละอุกอยู่จักสิเฮ็ดแนวใดโอ้ย แนวนี้แหละก็ลงเฮือนผิดเนาะป่าลุงคันได้ผิดแล้วก็แม่นผิดไปเบิด
ตัดจิ้มตัดจิ้มตัดจิ้ม
ก็คือว่าแหละลักลอบเข้าประเทศเพิ่นเนาะป่าลุงมันก็ต้องมีข้อผิดอยู่แล้ว
แม่แม่แม่
อุกนำ
แม่แม่
ถ้าเฮาไปยืมผากให้อีกปะลุงเอ้ย หัวหนึ่งสี่พัน สี่พันก็ตกอยู่
เอาไปในจำนวน
หมื่นสอง สามคน บัดเพื่อมาอีกค่าใช้จ่ายมาตามทางอีก เอาละอุกรถปะลุงเอ้ย
ไป
เงินถ้าว่าหมื่นสองสิไปยืมทางใดไผสิให้เนาะ
ไป ไป
เฮาก็บ่ค่อยบ่เคยยืมไผหั้นนะปะลุงเอ้ยอย่างยืมก็
บา เป็นเตา
ยืมนำน้องสาว
นอน
แต่น้องสาวเพิ่นก็บ่มีเงินช่วงนี้จักสิ่ช่วยแนวใดเฮาก็ได้
นอน แม
จนปัญญา
มาไม่ ยอ
พ่อน้องเดือนน่ะอุกแฮงปะลุงเอ้ยบ่กินฮอดข้าวขึ้นไปนอนอยู่เทิงเรือนอยู่ห้องนอนพู้น
มาไม่ ยอม มาไม่ ยอม มาไม่ยอม
จักสิเฮ็ดแนวใดโอ้ยมีแต่แนว คนน้องดากะ สบายดีป่าลุงสบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
ผักกาดงามแท้
กินข้าวแลงนำกันป่าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องนี่มาเด้อกินข้าวน้ำกันเบิดสุขุตัวกินข้าวแรง อืม
ต้มส้มกบกินข้าวแลงฝนกระตกปะลุงเอ้ยหยิบหยับหยิบหยับอยู่ฝนตกลิ้น ถ่ายคลิปกะทาลงบ่ทันก็สิได้เป็นลงตอนเช้าปะลุงเอ้ย คอมเมนต์ได้สิบ่ทันตอบก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุง เอาลูกอันนี้นี่ น้องเดือน จะกินข้าวแล้วแล้วลูก ไม่ได้อยู่บ้านแป๊บน้องแป๊บ ให้มันกินข้าวแล้วแล้วแม่ก็
แล้วก็เอาบ่อน้ำมาแสงใช่ปะ กาแก๊สเลย
ยัง
แต่ดังแห้ง
บ่ได้โฮดเด้ ตัดบ่ได้โฮด
ทุกที่ประกาศเสียบที่บอลเนี่ยแต่ดัง
พ่อน้องเดือนบ่ยอมลงมากินข้าวน้ำปะลุงเอ้ย
บอลนะ
อุกใจแห้ง
บอล นะบอล บอลอ่ะ
หืม
อ่ะบอลนะ บอลนั่นนะ บอลนั่นนะ
น้องเดือนจะกินอะไรยังก็ลูก พ่อเริ่มเป็นขาเดียวเด้อ
จะไปเราจะกลับไปไหนกันหรอกแหละ อ้าว อ้าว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 
เอาตุ้มไม่หายเลย เอาละ ต้มสมกบปลาลุงเอ้ยใส่ผักขะแยงอ่อนผักขะแยงน้อย
น้ องเด้ น้องเด้ น้อง
อืม
เพราะ
ไม่อยากละ น้องน้อง
เป็นเอื้อไปกินข้าวอีก
ไอ ไอ้น้อง
เดี๋ยวมือแล้วบ่สิส่งมื้อใด เดี๋ยวมือแล้วบ่สิส่งมื้อใด
ยังอันแบบยังมันยังมัน
ทานบ่มีเงินนำ เขาจะค้างอยู่แปดคืน
อืม
จ้า
ทั้งอยู่ใช่บัดนี้
ทางไปแล้ว
เดี๋ยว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 ได้แล้วบ้านอยู่นี่
เออเอาเงินไปให้แล้วถังมัน
อืม
นี่ได้
อืม
บ้านนะ
เขาตัดสินอยู่เด้
บ้านนะ บ้านบ้าน
อืม
บ้านนะได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นอันค้างแปดคืนพุ่นแหละ
ได้แล้ว ตกกะ
ไปตลาดเอาบัดนี้ ตลาดเอากับบ่ไกลดอก
เหรอ
หวมบนเดียวน่ะคือช่องเม็ก
อืม
ปากเซ่ ใช้มิแต่ประกอบญี่ปุ่นแหละ จับอยู่ใช้ก็ได้ บนเดียวค่ะ ตลาดเอาอยู่บนสะพานนี่แหละ
แต่อยู่เนื้อไปส่งใจ
บนเดียว ส่งอยู่บนเดียว รถเพิ่นมาส่งเอง เพิ่นมาส่งอยู่ท่า
บ้านแน่
จากท่าก็ส่งขวบนึงไปจับอยู่สะพานเหมือนกัน
บ้านแน่ บ้านแน่ บ้านแน่
พ่อรู้ป่ะ รู้แฟนกินของแอปเปิลมันกินของบเบิ้ลหน่อย
ไปละปะ
กินพวกแบบนี้แล้ว
บ้านนะบ้าน บ้ เนื้อยักปะมาละ
กินกับข้าวนะ
มาเล่นจ้า
กินข้าว
แม่มาเล่นที่จ้าเด้
ลูกก็สิวุ่นวายแน่ปะลุงเอ้ย
ได้มาเพ่
จะกินข้าวแล้วแล้วลูกไปดินน้ำเปื่อยไป แล้วก็ลูก
ยามกิน
มาเพ่
หน่อยไปเด็กหน่อยควบมันนาแน่ ควบกินดอกค่ะมัน
มาเพ่ ดา
จะต้มเบิดบ่แม่กบ
ได้เลยเอ้ยกินตัวนี้ให้เบิร์ดใหญ่เลยบอกให้กินทำไม
แมน
น้องเดือนอย่าปากดังแล้วก็ลูก
ไป บาย
เลยไปนั่งหลินผู้เดียวไป ไปไปไป
เบิดจงแล้วก็เทิน
นี่กินหมูหมาเลย
ไปโรงเรียนนะอู้ใจแห้งคือไปนอนแต่เบ้นพู
อืม
ได้ไม่ได้
ว่าลูก
เราอยากเป็นรถรับบ้านเราคือบอกบอกบอกลงมากิน เขาห้องแบบนี้
เป็นกับน้องมาแล้ว ฝนก็ตกปะลุงไอ้สงสัยฝนตกแต่บุญสวงเฮือ
ไอ้นั่นอ่ะ
บุญสวงเฮือแกงก็ออกมื้อนี้กับมื้ออื่น
อืม
อย่างเงี้ย
เอามาให้เอ้ย ฉันต้องด้วย
ไปไหมลูก น้องเดือนอย่างเงี้ยน้องลูก
มันมามันจะป้อนแห้งเหรอ อันไม่เอามือให้ห้ามกระขาเอาไปมือ
เดือน อย่าปากดังนะลูก
ดาบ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 า
นั่งลงหน่อยนั่งลง
แม่แม่ แม่ น้องตัวแม่แม่ พูด
นั่ง
ไปละ เออ เจ็บในมือเลย แม่ยังไม่ได้ขวดทำไมยังเป็น
อืม
ให้แบบนี้แบบนี้แม่
อย่าปากเลยลูกหลานคุณลูก
เดี๋ยวมันจำอีกนะ
เจ้า
ไปนอนดิปะลูก
น้องหาย
แม่ แม่
ไปนอนไปเดือนไป
บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าบ้าครับ
สมเนาะ
บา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 
สมเนาะ
จบละ
ไปหลอป้อนข้าวน้องด้าค่ะแม่เพิ่นก็เลย ต้มเอง น้ำให้แม่ให้ ลาละปะลุง